สวัสดีครับพวกผมนะครับปาร์ควิสารออโต้คาร์ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับผมสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการซื้อรถกับวิสารออโต้คาร์นะบอกก่อนเลย ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ซื้อสดเรามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้าน จัดไฟแนนซ์เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ผมอยู่กับเจ้ารถ SUV ต้องบอกเลยว่าราคามือ 2 ตอนนี้สบายกระเป๋ามากๆคันนี้โครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอนนะครับผม เรามาดูกันวันนี้ผมอยู่กับเจ้า Mazda CX-5 2.0C คันนี้เป็นรถปี 2014 จดทะเบียนปี 2015 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าคันนี้ใหม่แค่ไหนเดิมแค่ไหนและสวยแค่ไหนมีฟังก์ชันอะไรบ้าง ตามผมมาเลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
ตอนนี้ผมอยู่หน้าตัวรถนะต้องบอกก่อนว่านี่เป็นรถเข้าใหม่ของวิสารออโต้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามาตรฐานนะรถเข้าใหม่ของเราดีแค่ไหนนะครับอย่างแรกเลยด้านหน้าตัวรถนะครับกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะครับด้านบนเป็นสีดำนะเป็น no black แล้วก็มีโครเมียมเดินรอบนะครับโลโก้ Mazda ขนาดใหญ่นะครับผมถัดมานะมาดูกันที่ไฟนะไฟหน้าคันนี้จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับตามมาต่อตรงซุ้มล้อนะจะมีนี่ขอบดำเดินรอบเห็นไหมบนซุ้มล้อมีขอบดำเดินรอบสวยงามนะทำให้รถมีมิติ ส่วนยางนะครับคันนี้จะเป็นล้ออลลอยเดิมจากโรงงานขอบ 17 นะซีรีส์ยางจะเป็น 22565R17 แล้วก็นะครับที่สำคัญยางใหม่นะครับปี 2021 นะเอาไปใช้ต่อยาวๆเลยนะครับผมถัดมาเลยมาดูกันนี่นะครับกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีไฟเลี้ยวแต่ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะมาดูได้นี่จะอยู่ด้านข้างตรงนี้เนาะ โอเคแล้วก็คันนี้นะครับกุญแจจะเป็นกุญแจแบบรีโมทสามารถล็อกรถและปลดล็อกจากกุญแจได้เลยนะมีการติดตั้งคิ้วกันศาสตร์มาให้เนาะเอาไปพร้อมใช้แล้วก็นี่ แหลกหลังคาคาริบอยนะครับเอาไป ใครอยากแคมปิ้งก็ขนของเนี่ยนะก็ช่วยเพิ่มพื้นที่ในการขนสัมภาระเนาะแต่ติดไว้ก็สวยๆดีเหมือนกันนะครับผมโอเคสภาพสีโดยรวมนะผมดูด้วยตานะครับ มีนิดๆหน่อยๆอ่ะซึ่งแบบผมให้ถึง 90% แล้วกันถือว่าสภาพดีมากๆนะคันนี้นะแต่ถ้าลูกค้าอยากให้เราเก็บงานให้มัน 100% นะเรายินดีเก็บให้นะคุยกันนะครับผมถัดมาไปดูทางด้านท้ายรถกันดีกว่า ท้ายรถของ Mazda CX-5 เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันดูเรียบๆแล้วก็สวยงามเนาะดูสิ แต่ก็แอบแฝงไปด้วยความสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะครับ ด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์หลังให้มาด้วย มีกล้องมองหลังด้วยนี่ Sky Active Technology นะครับ ไฟเลี้ยวเข้ามุมนะ สวยงามมากๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เปิดฝาท้ายก่อนนะ เปิดง่ายนะครับ มีโช้คฝาท้ายมาให้นะครับถัดมานะครับ นี่ถาดรองสัมภาระเนาะ CX-5 ตรงรุ่นนะครับ อยู่ข้างในพร้อมสภาพพรมดู อย่างที่บอกล้างภายนอกนะรถเข้าใหม่นะยังไม่ได้เก็บงานอะไรมากนะครับ แต่สภาพพรมดีมากๆอยู่เลยนะครับ ผมสวยงามมากๆด้านล่างตรงนี้ก็จะมียางอะไหล่และอุปกรณ์เปลี่ยนล้อให้มาด้วยครบๆเลยนะ ส่วนยางอะไหล่เนี่ย ก็ต้องบอกว่าใช้เป็นยางถาวรไม่ได้นะครับ เป็นยางที่ทำให้เราสามารถเคลื่อนที่ไปหาปั๊มหรือสถานที่เพื่อปะยางเฉยๆนะครับ โอเค ด้านข้างตรงนี้นะครับนี่มีที่ดึงนะ มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือที่พับเบาะนะ เบาะเขาจะพับได้ 3 ตอนก็คือ 40 20 40 นะ เลือกพับได้เลย ฝั่งนี้มีฝั่งนู้นก็มีอ่ะตากล้องมาดูตรงฝั่งนี้ก็มีเห็นไหม นี่ฝั่งนี้ก็มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมดึงพับให้ดูนะ ดูนะ เห็นไหม เราสามารถพับเบาะ easy ใช้งานง่ายมากๆนะครับผมโอเค ฟังก์ชันก็จะประมาณนี้นะแต่ผมจะพาเข้าไปดูภายในตัวรถว่าเจ้าคันนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างและสวยงามขนาดไหนนะครับ ตามผมมาเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถ Mazda CX-5 คันนี้แล้ว ก่อนอื่นเลยบอกเลขไมล์เลยดีกว่า 158,526 กิโลเมตร ก็คำนวณนะ รถจดทะเบียนปี 2015 นะครับ 6 ปี 6 2 12 6 6 3 6 ปีละ 26,000 วันหนึ่งวิ่งหลัก 10 โลนะ ก็ถือใช้งานมาปกติมากๆนะ เอาจริงนะครับ วิ่งไปสยามวิ่งกลับ ยังมากกว่าด้วยซ้ำนะ ตอนหนึ่งวันก็เป็นการเอารถขับไปทำงานหรือไปรับลูกทั่วไปมากๆ สภาพในรถคันนี้ถึงจะเป็นรถเข้าใหม่ แต่มาตรฐานในการคัดรถเข้าของวิสารออโต้คาร์ของเรา มีแน่นอนนะครับ ดูได้เลยนะครับ สภาพสวยๆ ดูคอนโซลก่อนเลย คอนโซลไม่ใช่พลาสติกนะครับ คอนโซลเป็น soft pad นะ ลื่นๆ ไม่มีคราบเยอะ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆนะ สวยๆ ดูได้เลยนะครับ ถัดมานะครับนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัดด้วย piano black เห็นไหม แล้วก็มีช่องเก็บของหน้ารถเห็นไหม โอเคนะ สวยนะเนี่ยสภาพดีๆเลย ถัดมาเลยมาดูกันที่ด้านหน้าของผมนะครับ พวงมาลัยคันนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะ ซ้ายมือก็เป็นเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นรับสายวางสายได้ ขวามือคันนี้จะเป็น cruise control มาให้นะครับผม แล้วก็นี่นะครับ ไฟหน้ามีระบบออโต้ให้มาด้วยนะ โอเคนะครับ หน้าจอคันนี้นะครับ จะเป็นหน้าจอแบบ touch screen นะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ USB aux CD FM AM ได้หมดเลย เป็น touch screen นะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ ก็จะมีกล้องมองหลังภาพมาขึ้นอ่ะผมเข้าให้ดูเลยดีกว่า เห็นไหมครับ ก็จะมีภาพมาขึ้นที่หน้าจอให้ด้วยนะครับ โอเค ถัดลงมาเป็นช่องแอร์นะครับ แล้วก็นี่นะครับ แอร์เป็นระบบ Dual นะครับ แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาออกจากกันเลยนะครับผม แล้วก็ถัดลงมาข้างล่างมีช่องชาร์จไฟที่วางของเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แต่สามารถปรับเป็น manual ได้นะครับ มีช่องวางแก้ว 2ตำแหน่งแล้วก็ นี่เบรกมือแบบที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับผมแล้วก็ที่วางแขน ก็เป็น soft pad เหมือนกันนะดูไม่มีคราบไม่มีรอยฉีกขาดใดๆสวยๆเลยนะแล้วก็นี่ข้างในนี้ก็จะมีอะไรอ่ะกล้องหน้ารถมีช่องเสียบ USB มีช่องเสียบออก นะครับแล้วก็ถือว่า ลึกใช้ได้แต่ไม่ได้ลึกมากแต่ว่าสามารถใช้เก็บของก็โอเคอยู่นะครับทางด้านขวามือนะมาดูกันต่อเลยมี traction control คันนี้มีระบบเซตลมยางด้วยถ้าเกิดลมยางข้างไหนมันเกิดอ่อนลงไปอะไรเงี้ยครับจะมีสัญญาณมาขึ้นเตือนเรานะสามารถกดเซตได้ตรงนี้เลยขวามือกระจกมองข้างสองฝั่งเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้าแล้วก็กระจก4บานเป็นไฟฟ้าหมดออโต้ฝั่งเดียวก็คือ ฝั่งคนขับนะครับ เบาะคันนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำนะสวยงามมากๆรวมถึงเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับมี lumbar support เห็นไหมปุ่มด้านหลังนั่นเองเนาะแล้วเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเขาให้มาครบมากๆนะมีหมดเลยแอร์แบ็กคู่หน้านะครับเสา B เบาะข้างก็มีนะคันนี้ปลอดภัยหายห่วงนะโอเคไปดูอย่างอื่นกันต่อดีกว่าโอเคเดี๋ยวผมลองไปนั่งเบาะหลังของ Mazda CX-5 ดีกว่าว่า รถ SUV ไซส์ขนาดนี้ไม่ได้ใหญ่อะนั่งได้ไหมนะครับตามผมมาเลยครับ มาลองนั่งเบาะหลังกันดูเลยดีกว่านะครับ โอเค นั่งหลังก็ใช้คำว่านั่งได้เลยนะ headroom เหลือ legroom เหลือนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็มีที่วางแขนนะพร้อมที่วางแก้ว2ตำแหน่งนะครับเบาะหลังก็จะให้ ISOFIX มาด้วยนะสำหรับล็อกคาร์ซีทลูกน้อยนะก็ถือว่าโอเคนะสภาพเบาะหลังนะเป็นสีดำนะเบาะหนังมีคราบแล้วกันเป็นคราบนิดนึงเดี๋ยวผมสปาทำความสะอาดให้ลูกค้ามารับรถรับรองใหม่แน่นอนนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องเราไปดูโครงสร้างรถคันนี้กันมาดูกันว่ารถสวยๆขนาดนี้โดนหรือว่าเดิมนะครับตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าห้องเครื่องนะครับของเจ้า CX-5 คันนี้ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร 165 แรงม้านะครับ เกียร์ 6 สปีดเลยนะมาดูสภาพห้องเครื่องกันดีกว่าครับ ผมบอกก่อนเลยว่าคันนี้ผมเช็คดูแล้ว เดิมทั้งคันนะ ตามมาดูนี่นะ สภาพห้องเครื่องแห้งๆนะครับ ไม่มีรอยรั่วตามข้อต่อหรือท่อใดๆนะ ไม่มีคราบเขม่าใดๆเลยนะครับ คันนี้สวยๆนะครับเรามาดูนี่โครงสร้างนะครับ อย่างที่ผมบอกผมดูให้แล้วน็อตฝากระโปรงไม่เคยถูกแกะคันไขนะคันนี้นะ เห็นไหมสวยเลยน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะ เดิมทุกจุดไล่ไปเลย ไล่ไปเลย นี่รูกลมๆนะครับผมสติกเกอร์นะ อันนี้เป็นใช้น้ำยาแอร์เนาะสติกเกอร์น้ำยาแอร์นะ โอเค นี่ครับรูกลมรูกลมสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับผมไล่ดูที่คันหน้านี่ สวยไหมน็อตไม่เคยแกะนะ เดิมจัดเลย เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมครบๆนะ เรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะ เดิมทุกจุดนี่ เดิมทุกจุดน็อตไม่เคยไขสักตัวนะ ผมบอกเลยน็อตไม่เคยไขสักตัวทุกอย่างเดิมนะอ่ะล่ะเดี๋ยวผมพาไปดูประตูบานหน้าฝั่งคนขับกันต่อนะครับผม ขอดึงให้ดูนะครับ โอเคสวยจัด คันนี้โครงสร้างเดิมทั้งคันน่ะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะดูได้เลยนะคันนี้เดิมทุกจุดเลยนะครับผมน็อตประตูหน้าน็อตประตูหลังก็ไม่เคยแกะนะข้างล่างนี่ดู นี่สติกเกอร์ข้างล่างก็มีนี่ สติกเกอร์อีกอันหนึ่งครบๆนะนี่น็อตไม่เคยแกะสักอัน มาดูประตูหลังกันต่อดีกว่า โอเคนะครับมา เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆนะครับไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะคันนี้โครงสร้างเดิมๆนะครับสวยๆเลยนะ ดูฝาท้ายกันบ้างโครงสร้างฝาท้ายมาต่อเลยโครงสร้างฝาท้าย ฝาท้ายก็ไม่เคยถูกแกะสักตัวมา นี่ผมอยากจะให้ไล่ตั้งแต่รางน้ำขึ้นไปเลย รางน้ำสวยๆเห็นไหมซิลิโคนชัดๆน็อตฝาท้ายไม่เคยแกะ น็อตฝาท้ายไม่เคยแกะนะไม่มีตรงไหนเคยแกะเลย เดิมจัดเดิมทุกจุดนะครับไปต่อไปต่อไปต่อ ซื้อรถกับวิสารออโต้คาร์นะผมย้ำเสมอนะครับรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมถ้าเจอเรารับซื้อคืนเต็มราคานะครับผมซื้อรถทั้งทีต้องดูให้ครบนะถึงแม้คุณจะไปซื้อรถคนอื่นนะแม้คุณจะไม่ได้มาเป็นลูกค้าผมก็ตามผมก็อยากให้คุณไปตรวจสอบรถแบบนี้นะครับเพื่อความสบายใจเพราะรถคันหนึ่งมันไม่ใช่บาทสองบาทนะคันหนึ่งมีราคาไหนๆจะซื้อแล้วเสียเงินก็ต้องดูให้เยอะ ต่อนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะบานนี้นะ สวยไหมกลมทุกรูนะครับคันนี้นะสวยสุดๆเลยนะ เหลือประตูบานสุดท้ายนะครับ มา คนที่อยู่ทางไกลนะสามารถซื้อกับเราได้เลยอ่ะเพราะว่าผมกล้าพูดเลยผมเอาให้ดูทุกจุดนะยืนยันรับประกันคลิปนี้เป็นหลักฐานนะครับไล่ขึ้นไปเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆนะไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะคันนี้สวยมากๆนะครับโอเคเหลือขั้นตอนสุดท้ายเนาะคือพาไปทดลองขับเดี๋ยวผมพาไปทดลองขับดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปทดลองขับกันนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนเบาะกันนะเบาะไฟฟ้าเนาะ ใช้งานง่ายสบายอยู่แล้วเกียร์ออโต้เสร็จแล้วก็ไปเลย ตบเกียร์ ขับง่ายนะพวงมาลัยไม่หนักนะครับคันนี้นะคุณผู้หญิงสามารถขับได้สบายสบายนะครับทดลองช่วงล่างก่อนเลยเนินแรกนะครับ ไม่มีเสียงเลยช่วงล่างคันนี้สมบูรณ์นะรถสภาพพร้อมใช้เลยนะครับผมแต่เดี๋ยวผมจะไปเก็บงานนะเอาไปสปาให้คุณลูกค้าก่อนนะเวลาลูกค้ามารับรถจะได้เหมือนเป็นรถใหม่เลยนะครับผม โอเค อีกเนินนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์ดีนะแล้วก็ ตัวยางก็เป็นยางใหม่ด้วยเนาะอย่างที่ผมบอกนะยางปี 2021 นะครับเอาไปก็คือพร้อมใช้เลยไม่ต้องไปทำอะไรแล้วจบ นะครับออกใหม่เป็นล้านนะครับคันนี้นะครับประหยัดไปเยอะมากๆเลยนะครับ วงเลี้ยวอ๋อวงเลี้ยวเลี้ยวง่ายครับผมเลี้ยวด้วยมือเดียวได้สบายๆเลยนี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะลงไปสรุปราคาและก็โปรโมชั่นให้ฟังนะครับตามผมมาเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Mazda CX-5 คันนี้สวยสุดๆเดิมจัดๆเลยใช่ไหมครับผมขอย้ำอีกทีนะครับรถที่ผมเอามารีวิววันนี้จะเป็น Mazda CX-5 2.0C คันนี้เป็นรถปี 2014 จดทะเบียนปี 2015 ใครได้ไปรับรองถูกใจแน่นอนนะครับสำหรับราคาผมขายเพียงแค่ 529,000 บาทประหยัดเยอะมากๆออกใหม่1.2 ล้านนะคันนี้ประหยัดไปมากๆเลยนะครับโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าวิสารออโต้คาร์นะครับขับฟรี 90 วันดอกเบี้ย 0% นาน 1 ปีหรือจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 1.89% ตลอดอายุสัญญานะครับเรื่องการรับประกันนะครับเรารับประกันให้ 6 เดือนหรือ 25,000 กิโลแถมนะครับเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงลูกค้าคนไหนได้ไปไม่ต้องกลัวนะครับปลอดภัยหายห่วงเรามีรับประกันให้นะครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าคันหน้าผมจะเอารถดีๆคันไหนมารีวิวให้เพื่อนๆดูสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.